อันนี้จะเป็นหนอนต้นเลมอนนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีผสมยาฉุน เพื่อฉีดหนอนพวกนี้ที่อยู่ที่ต้นมะนาวเลมอน ให้เขาเมาแล้วร่วงลงมานะคะ เยอะมากเลย แต่ไม่ทำให้กับถึงตายนะคะ แค่เมา เนี่ยค่ะ เขากินจนแบบใบโกนไปหมดเลย เราก็จัดการฉีดเลย เนี่ยค่ะ ฉีดตรงๆตัวเขานะ เดี๋ยวเขาก็จะร่วงลงมา แล้วตอนที่เป็นเพลี้ยเป็นอะไรก็ฉีดได้นะคะ ฉีดเน้นๆตัวเขาเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะร่วง เดี๋ยวเราไปดูสูตร น้ำที่เราใช้หมักทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของยาฉีดนะคะ ที่เราทำเองก็คือจะมียาเส้นหรือยาฉุนนะคะ ตามบ้านนอกก็จะ อันนี้ 10 บาทค่ะ แช่ลงไปในน้ำเนี่ยแช่ไปเลยค่ะ จะใช้ก็คือต้องแช่ทิ้งไว้ 2-3 คืนนะคะ อย่างเร็วก็ 1 คืนค่ะ ให้น้ำเขาแบบออกเป็นสีน้ำตาลแดง อันนี้น้ำนี่แช่ไว้ 3 คืนนะคะ มันก็ตกตะกอนเป็นสีน้ำตาลแดง เกือบจะดำแล้วค่ะ อันนี้คือสารจับใบนะคะ ในแก้วใสๆนี้ก็คือน้ำยาล้างจานเจือจางผสมน้ำ เราก็ตักน้ำยาเส้นเลยค่ะ ใส่ขวด ใส่ฟอกกี้เทเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็เติมน้ำเปล่า สัดส่วนปริมาณเราไม่ต้องมากนะคะแต่ยาฉุนเนี่ยเราใส่มากไปมันก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันก็มีรสแสบเผ็ดนะคะ เราก็คือให้มันเมาตาย ให้หนอนมันเมาตาย มันก็ถึงกับตายนะคะ แต่ถ้าว่าเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรพวกเนี้ย ก็จะดีมาก เนี่ยฉีดให้เป็นละอองแล้วก็ลองเทสดูว่ามันลื่นๆไหม ถ้าลื่นๆโอเค มีสารจับใบแล้วเราก็ไปลดไปฉีด ไม่ได้ลดค่ะ ไปฉีดที่ใบเขาก็จะจับใบ ใช้ได้หมดนะคะกับมะนาว หรือเป็นผักก็ได้ค่ะ แตงกวา พริก ที่โดนเพลี้ย แล้วก็ถั่วนะคะ ได้หมด